รู้หรือไม่ว่า โรคมะเร็งท่อน้ำดีกำลังคุกคามชีวิตคนไทยจำนวนมากทุกปี ข้อมูลจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ ปี 2565 พบว่ามะเร็งตับและท่อน้ำดี เป็นมะเร็งที่พบมากเป็นอันดับหนึ่งในผู้ชายไทย และอันดับ 3 ในผู้หญิง แต่ละปีจะมีผู้เสียชีวิตจากโรคมะเร็งชนิดนี้ 14,000 คน หรือ 1.6 ถึง 2 รายต่อชั่วโมง โดยเฉพาะภาคอีสานมีอัตราการเกิดโรค 85 คนต่อประชากร 100,000 คน ซึ่งเยอะมากถ้าเทียบกับประเทศจีนที่พบเพียง 7 คนต่อประชากรแสนคน แต่ข่าวดีก็คือ โรคร้ายนี้สามารถป้องกันและรักษาได้ หากเราตรวจพบตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่ทำให้เกิดโรคคือ การติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับ ซึ่งเกิดจากพฤติกรรมการบริโภคปลาน้ำจืดเกล็ดขาวแบบไม่สุกหรือสุกๆดิบๆเป็นประจำ เช่น ลาบปลาดิบ ปลาส้ม ปลาจ่อม ปลาร้า ก้อยปลา โดยบางพื้นที่มีความเชื่อว่ากินดิบจะอร่อยกว่ากินสุก มะเร็งท่อน้ำดี เรียกว่าเป็นภัยเงียบ เนื่องจากเป็นระยะเริ่มแรกมักไม่แสดงอาการ แต่จะแสดงอาการเมื่อโรคลุกลามมากแล้ว ดังนั้นการตรวจคัดกรองเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันและรักษาโรคในระยะเริ่มต้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาที่บริษัทขอนแก่นบริวเวอรี่จำกัดจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ วันนี้มากับสถาบันวิจัยมะเร็งท่อน้ำดี ศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์มะเร็งท่อน้ำดี ร่วมกับโรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น จัดบริการคัดกรองพยาธิใบไม้ในตับ วันนี้มาที่โรงงานเลยครับทำไมเราต้องมาที่โรงงานครับ เดิมเนี่ยนะครับจะเล่าให้ฟังว่า คนอีสานกับคนเหนือเนี่ยเขา โดยวัตรปฏิบัติแล้วเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะ ทานปลาดิบหรือผลิตภัณฑ์ที่มาจากปลาดิบบ่อยครั้งนะครับพอทานเข้าไปแล้วก็มีโอกาสที่จะติดพยาธิใบไม้ในตับนะครับเมื่อติดพยาธิใบไม้ในตับแล้วอยู่ไปนานๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งท่อน้ำดีกันสูงนะครับวันนี้เราจึงมาทำการคัดกรองครับซึ่งเดิมเนี่ยการคัดกรองจะคัดกรองจากอุจจาระนะครับต้องไปเก็บอุจจาระก่อน แล้วก็ใช้กล้องจุลทรรศน์เนี่ยครับดูหาไข่พยาธิซึ่งบางทีถ้าเกิดไข่น้อยๆนี่มันจะหาไม่เจอ ดังนั้นผลมันไม่แน่นอน แต่การตรวจในวันนี้จะเป็นการตรวจจากสารเคมีบางอย่างในปัสสาวะ ดังนั้นการเก็บปัสสาวะง่ายกว่าอยู่แล้ว แล้วก็ตรวจหาสารเคมีเนี่ยสามารถบอกได้เลย เหมือนกับตรวจ ATK เลยครับ ถ้าเกิดมีสารเคมีตัวนี้เราจะเห็นเป็น 2 ขีดเหมือนกับที่เราตรวจ ATK นะครับวิธีการตรวจอย่างเงี้ยง่ายและเร็วพอรู้ว่าเป็นพยาธิใบไม้ในตับหรือมีพยาธิใบไม้ในตับไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นมะเร็งนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เรามีพยาธิใบไม้ในตับก็ไปทานยาถ่ายพยาธิซึ่งการทานยาแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็จะสามารถทำให้พยาธิเนี่ยตายไปเรียบร้อยนะครับแต่กระบวนการเข้าถึงการคัดกรองไม่ง่ายครับตอนนี้เนี่ยประชาชนอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับหรือจะทั่วประเทศเลยนะครับสามารถไปที่ร้านยานะครับคลินิกพยาบาลหรือว่าจะไปที่คลินิกเทคนิคการแพทย์เพื่อจะขอตรวจด้วยตัวเองเลยครับตรวจเสร็จปุ๊บก็ไปรับยาที่ร้านยานะครับวิธีการง่ายๆแบบนี้จะทำให้เราเข้าถึงได้มากขึ้นแต่วันนี้จะเป็นการออกหน่วยเคลื่อนที่ด้วยไปยังโรงงานซึ่งมีเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นคนในพื้นที่ซึ่งมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับเมื่อมาถึงโรงงานแล้วก็จะทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยได้เข้าถึงการตรวจคัดกรองทุกคน ไม่หลุดเลยแม้แต่คนเดียวครับ
ชุดตรวจพยาธิใบไม้ตับด้วยปัสสาวะ ซึ่งพัฒนาโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้ขึ้นบัญชีนวัตกรรมไทย สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช. และจัดจำหน่ายโดยบริษัท OV Biotech จำกัด ชุดตรวจพยาธิใบไม้ตับในราคาที่เข้าถึงได้ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงชุดตรวจได้ง่าย สามารถตรวจคัดกรองพยาธิใบไม้ตับได้สะดวก รวดเร็ว และทำการรักษาก่อนที่จะลุกลามจนกลายเป็นมะเร็งท่อน้ำดี ประชาชนตรวจได้เองที่บ้าน เพียงแค่หยดปัสสาวะ ผสมกับน้ำยาเคมีที่เตรียมไว้ ลงบนชุดตรวจและรอไม่ถึง 10 นาทีก็ทราบผลทันที โดยใช้ตัวตรวจจับจำเพาะหรือโมโนคลอลแอนติบอดีที่มีความจำเฉพาะพยาธิใบไม้ตับ และเป็นการตรวจจับสิ่งคัดหลั่ง หรือแอนติเจนของพยาธิใบไม้ตับในปัสสาวะ เป็นการพัฒนาต่อยอดจากการตรวจวิธีอีไลซ่าให้มีรูปแบบที่ง่ายขึ้น ใช้เวลาสั้นลง และใช้ได้ในชุมชนหรือภาคสนาม
การคัดกรองพยาธิใบไม้ในตับนี้เป็นสิทธิของคนไทยทุกท่านเลยนะครับที่มีอายุเกิน 15 ปีขึ้นไปและมีประวัติเสี่ยงอะไรบ้างอันที่หนึ่งนะครับ ท่านมีประวัติเคยทานปลาดิบมาก่อนหรือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากปลาดิบเช่นปลาร้าแล้วไม่ได้ปรุงสุกนะครับแล้วก็มีญาติสายตรงที่เป็นพยาธิ ใบไม้ในตับแล้วก็เป็นมะเร็งท่อน้ำดีหรือมะเร็งตับนะครับอันนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงสามารถที่จะไปรับชุดตรวจได้ปีละ1ครั้งครับอย่างไรก็ตามยังมีสิ่งที่สำคัญกว่าการตรวจคัดกรองด้วยก็คือว่าหากท่านตรวจพบว่ามีพยาธิใบไม้ในตับ ทานยาเรียบร้อยแล้วท่านมีโอกาสติดพยาธิใบไม้ในตับซ้ำได้นะครับถ้าท่านยังทานปลาดิบๆหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำจากปลาแล้วไม่ได้ผ่านการปรุงสุกนะครับดังนั้นทานได้นะครับแต่ต้องผ่านการปรุงสุกไม่กลับไปทานปลาดิบหรือผลิตภัณฑ์จากปลาดิบท่านจะห่างไกลจากการติดพยาธิใบไม้ในตับซ้ำครับถ้าท่านผู้ชมอยากจะรับทราบรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรศัพท์ถามสายด่วนสปสช 1330 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับถ้าท่านชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเวลาเรามีเนื้อหาดีๆแบบนี้จะตรงไปถึงมือถือของท่านอย่างรวดเร็วเลยครับ